พร้อมด้วยองค์การเป็นพุทธัง ชานัง ภวันตุ เม นะ คือพระกุกุสันโธ โมคือพระโคดม พุทธคือพระพุทธกัสสปะ ทาคือพระสมณะโคดม ยะคือพระอริยเมตไตร อะคือพระสงฆ์ ข้าพเจ้าจะขอเชิญคุณครูทั้งเก้าพระองค์เสด็จลงมาบรรทัดฐาน ข้าพเจ้าจะขอทำการขอจงสุขีมีแก่ตัวข้าพเจ้า ขอเชิญ Buddhaṃ āyujaīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyujaīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyujaīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyujaīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyujaīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyujaīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyujaīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyujaīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe
ขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน นิมนต์พระคุณเจ้าไปเจริญพุทธมนต์เก้ารูป 10 รูป 10 กี่รูปก็ได้ แต่เลขที่ใช้ก็คือ 5 7 9 เรียกว่าเป็นงานมงคล ตอนนี้บ้านใหม่เนี่ย เรือนหรือบ้านที่เราสร้าง ก็มีได้แง่คิดหลายแง่หลายมุม บ้านใหม่เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลก็คือนิมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เจริญพุทธมนต์ก็ตั้งแต่บทแรกยันบทสุดท้ายนะ บทอะไรมั่งเราก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าหนึ่งก็คือกันภูตผีปีศาจ เทวดาปกปักรักษาผีบ้านผีเรือน เขาว่างั้นนะ โบราณบอกมีผีบ้านผีเรือน ดูแลปกปักรักษาเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล ก็นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ บางบทก็กล่าวถึงให้ปลอดภัยทั้งกลางวันกลางคืน อย่างเช่นบทอะไร อุเทตยะเนี่ย นิมนต์พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เพื่อความปลอดภัยทั้งกลางวัน อเปตยะนี่ตอนบ่ายคือกลางคืน ก็เรียกว่าปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน ต่อจากนั้น ก็อย่าให้ฝันไม่ดี ยันทุนนิมิตตังนี่คาถาฝัน ฝันร้ายต่างๆด้วยอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ป้องกันการนอนหลับฝันร้าย เป็นมนต์ประจำวัน แล้วก็คาถาป้องกันความฝัน นอกจากนั้นก็ส่งเทวดากลับ เมื่อส่งเทวดากลับแล้วก็ อารัธนา คุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวากขาโตสุปฏิปันโน แล้วก็ คาถาชนะมารหาหุงเนี่ยคาถาชนะมาร แล้วก็เจริญด้วยชัยมงคลคาถา อันนี้ก็เรียกว่าบทเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล แก่ผู้ที่จะได้รับฟังได้ร่วมงาน และนอกจากนั้นธรรมะที่บ้านใหม่ ปกติเขาใช้กันก็คือ ฆราวาสธรรมนะธรรมของฆราวาส ที่จะครองเรือนกันอย่างมีความสุข บ้านหลังใหญ่หลังโตแต่ว่าครอบครัวไม่มีความสุขเช้าทะเลาะกันบ่ายด่ากัน ลูกเต้าเหล่าหลานไม่อยู่ในศีลไม่กินในธรรม ทะเลาะเบาะแว้งกินดื่มสุราเมรัยกินเหล้าเมายา ทะเลาะกันตลอดเวลา บ้านจะสวยจะงามจะใหญ่โตขนาดไหน แต่ว่าคนอาศัยไม่มีความสุขมันก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นถ้าบ้านสวยบ้านงามบ้านหลังใหญ่หลังโตคนที่อยู่บ้าน ก็ควรจะมีคุณธรรมมีจริยธรรมรู้จักบาปบุญคุณโทษ อะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ก็ให้ ตระหนึกให้ตรึกให้ตรองให้พิจารณา นะฆราวาสธรรมก็มีอะไรมาเนิงสัจจะ สัจจะแปลว่าความจริง ไม่โกหกกันไม่หลอกกันไม่ถามไม่สามีไม่เป็นผีภรรยาไม่เป็นผีหลอกกันทั้งกลางวันกลางคืน ลูกเต้าไม่เป็นผี แต่มีความจริงใจพูดคำสัตย์จริงบอกกันตรงๆพูดกันด้วยความตั้งใจเพื่อปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมเพราะการ หลอมรวมกันอยู่ในสังคม จาก1คนเป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็น4ต้องหลอมรวมกันด้วยความสัตย์
ครับนี่ก็เป็นการ เรียกว่าขึ้นบ้านใหม่นิมนต์พระสงฆ์9รูปมาทำบุญ มารับบาตรและก็ถวายภัตตาหารเพล แด่พระสงฆ์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้บุญอันยิ่งใหญ่มหาศาลเลยทีเดียวเจ้าของบ้านก็คือคุณรวินันท์ตองอบและคุณสนธยาตองอบนะครับ คุณชาครินและก็นางสาว การธิราตองอบนะครับ เจ้าของบ้าน ก็ขอแสดงความยินดีขออนุโมทนาสาธุกับส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ที่ทางเจ้าภาพได้หาพ่อพราหมณ์นะมาร่วม ทำพิธีด้วย แล้วก็ได้ ให้พระสงฆ์นะ นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือน นะ และในช่วงนี้ข้าพเจ้าขอ สวด พระพุทธมนต์นะ กับผมในนามพ่อพราหมณ์คนหนึ่งก็ขอสวด เจริญพระพุทธมนต์พิเศษนะเพื่อ ทำน้ำมนต์รดให้บ้านนี้ มีความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยภาหุเนโยทักขินยัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สาธุอิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกขึ้นประนมกราบถวายบังคมนมัสการ ข้าพเจ้าขอสรรเสริญถึงพระพุทธเจ้า56พระธรรมเจ้า38พระสังฆเจ้า14คุณพระอาจารย์10คุณพระกรรมฐาน9คุณพระคงคา12คุณพระแม่ธรณี21คุณพระเพลิง6คุณพระภัย7คุณพระพิรุณคุณอากาศ4คุณอัครา33คุณศีล5คุณศีล8 คุณปัญญาญาณคุณโสตาคุณสักขิคาถาคุณอรหันตาคุณมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งผสมเป็นเก้าคุณศีลปารมีคุณทานปารมีคุณวิริยะปารมีคาถาเจริญยันกตุดปิสมุนวรรณยาประเชษมงคล คุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์คุณพระไตรปิฎกทั้งภายในและภายนอกคุณพระฤาษีตัวง้อคุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีไกลโกฏ คุณพระฤาษีนาคราช คุณพระฤาษี 108 คุณองค์อันทรงฤทธา คุณกริ่ง คุณสหิง คุณพระความมุนี คุณพระอิศวร คุณพระนารายณ์ คุณพระพุทธคเน คุณพระพุทธขินา คุณพระกันใจแทน คุณพระโมคคัลลาน คุณพระเจดีย์ คุณพระศรีรัตน์มหาโพธิ์ คุณไตรเนตรสังแหทั้ง 18 โกฏจักรวาล ขออย่าให้มีมารมาผจญงานมงคลขึ้นบ้านใหม่ของนายชาครินทร์ ตองอบ และนางระวีนันท์ ตองอบ ณ การบัดนี้ เดชะคสะ ข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูอุปัชฌาย์ อาจารย์โย คุณัง ศัตรู ปาปัง วินาสสันตุ โอม พระพุทธัง ธัมมัง สังฆัง นามอันนี้บ่แม่นนามธรรมดา พญาแถนประทานมาแต่ฟากฟ้า มาเอามาให้รถคนไต่ลมฟ้า ให้ได้คำมักคำปรารถนา กูจักสิทธิ์ใส่คนทุกวันกันหนา กูจักสิทธิ์ใส่คนทุกยากำกันกระหาย กูจักสิทธิ์ใส่คนที่ผอมเหลืองเป็นพยาธิ กูจักสิทธิ์ใส่คนที่คอขาดเครื่องคิงกระหาย กูจักสิทธิ์ใส่คนที่เห็นรังฟังเฮา กูจักสิทธิ์ใส่คนที่เห็นนกเขาฮ้องเอาฟันกระหาย สัพพะทุกข์ระงับ สัพพะเคราะห์ระงับ สัพพะภัยระงับ สัพพะเข็ญระงับ โอมพระพุทธัง กูศักดิ์สิทธิ์ใส่ผู้แต่งงาน ผู้แต่งงานก็อายุยืน ดองกันเฒ่าๆ มีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดี เป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ กูจักสิทธิ์ใส่ไพร่ข้า ไพร่ข้าก็กลับเก่าเป็นนาย กูจักสิทธิ์ใส่ข้าราชการผู้น้อยก็จักเป็นใหญ่เป็นโต กูจักสิทธิ์ใส่พระสังโฆและโจน้อยก็จักเป็นชะยอดแก้ว กูจักสิทธิ์ใส่ฮ้านค้าที่เปิดใหม่แล้ว กูจักสิทธิ์ใส่บ้านเรือนที่เปิดใหม่แล้ว ก็จักมั่งมีเงินคำ กูจักสิทธิ์ใส่ผู้นำก็จักเป็นผู้รับใช้ประเทศ กูจักสิทธิ์ใส่พระนคเรศก็จักเป็นเมืองหลวง กูจักสิทธิ์ใส่นักเรียนทั้งปวง ทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งปวง ก็เรียนดีบ่น้อย ได้อยู่บ่น้อย ได้ดีบ่น้อย กูจักสิทธิ์ใส่ไพร่ข้า ไพร่ข้าก็กลับเก่าเป็นนาย กูจักสิทธิ์ใส่ข้าราชการผู้น้อยก็จักเป็นใหญ่เป็นโต กูจักสิทธิ์ใส่พระสังโฆและโจน้อยก็จักเป็นพระยอดแก้ว โอมอันแล้วคือบาทพระคาถาว่า โอมอุอะมุมะมุนมังมหามุนมังสวาโหม เพียง สิทธิลาโภ สิทธิชโย สิทธิลาโภ ชโย นิจจัง สิทธิกัมมัง ประสิทธิเม สัพพะสิทธิประสิทธิเม จุดพุทโธ อิติปิโส ภควา อินทเสนหา มหาเสนาบดี จตุพันธัง อิโห อหัง นะจังงัง พุทโธละลาย ธัมโมละลาย พุทโธกราบกราย ธัมโมกราบกราย สังโฆกราบกราย พุทโธ ธัมโม ชีโว สุญโญ ปรมัง สุญญัง ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ชัยยะ ชัยยะ ทั้งแผ่นดิน ทั้งแผ่นฟ้า พระพรหม ทั้งพระอินทร์ ทั้งพระพรหม ทั้งพระยม ทั้งพระกาฬ ทั้งพระจตุโลกบาล อิสูร กำพล พุทโธกำจัด แม่พรายกำละลาย แม่ปอบ อิทธิสวาหะสิทธิกิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะธัมมังประสิทธิเมสัพพะสิทธิประสิทธิเม